คนแบบไหนที่ดังไวใน TikTok นะคะครูสรุปมาให้ 3 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 ก็คือคนที่หน้าตาดีค่ะ เพราะว่าทุกคนบนโลกนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณก็ชอบคนหน้าตาดีถูกไหม ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณคือคนที่หน้าตาดี ยิ่งถ้าคุณมีความสามารถอะไรบางอย่างด้วยเนี่ยนะ เอาไปโชว์ใน TikTok เลย ถ้าคุณสวยคุณหล่อคุณอาจจะมาเต้น cover คุณอาจจะมาร้องเพลง หรือว่าคุณอาจจะเล่าเรื่องอะไรบางอย่างก็ได้ เชื่อเถอะว่าความหน้าตาดีของคุณจะหยุดนิ้วคน และถ้าคุณหยุดนิ้วคนได้จำนวนมากคุณก็ดังไง ส่วนคนประเภทที่2นะคะ นั่นก็คือคนที่หน้าตาแปลกค่ะ ใครที่หน้าตาไม่ดีนะคะครูบอกเลยว่าไอ้ความหน้าตาไม่ดีของคุณเนี่ยสามารถแก้ได้ เปลี่ยนจากความหน้าตาไม่ดีให้กลายเป็นความแปลกให้ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่อาจจะยังไม่ได้สวย อาจจะดำหรืออะไรแบบนี้นะ แต่คุณใส่ความแปลกเข้าไปสิทำผมแปลกๆ แต่งหน้าให้มันดูฉูดฉาด หรือว่าใส่เครื่องประดับหรือทำอะไรให้มันแปลกและแตกต่าง นั่นก็จะหยุดนิ้วคนเหมือนกัน เพราะว่าในโลกนี้ไม่มีใครชอบอะไรที่มันน่าเบื่อนะ ดังนั้นถ้าคุณแปลกและแตกต่าง เชื่อเถอะว่าคนก็จะอยากมาดูคุณเยอะขึ้นนะคะ ส่วนคนที่บอกว่า แล้วคนที่หน้าตาธรรมดาล่ะคะครู มันไม่มีคนมาดูใช่ไหม เพราะว่าความธรรมดามันไม่มีใครอยากเห็นถูกไหม ดังนั้นเนี่ยครูจะบอกว่าถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่หน้าตาธรรมดา คุณต้องใช้ความสามารถเข้ามาแลกค่ะ เพราะคนในออนไลน์เนี่ย คนที่ดูใน TikTok เนี่ยเข้ามาดูด้วยความบันเทิง ความแปลกและแตกต่าง แต่ความธรรมดาของคุณต้องให้ความรู้และให้สาระอะไรบางอย่าง หรือให้การแก้ปัญหาอะไรบางอย่างกับผู้คน คนก็จะเข้ามาดูคุณ ยกตัวอย่างเช่น คุณเป็นคนหน้าตาธรรมดา แต่ว่าคุณทำอาหารเก่ง คุณก็เอาเทคนิควิธีในเรื่องของการทำอาหารนั่นแหละมาสอนคน หรือว่าคุณเป็นคนที่หน้าตาธรรมดา แต่ว่าพูดภาษาอังกฤษได้ คุณก็สอนคนสิคะว่าภาษาอังกฤษพูดยังไงใช้ accent ยังไง อะไรก็ตามที่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้คน ถึงแม้ว่าหน้าตาคุณจะธรรมดา แต่คุณค่ามันจะอยู่ในสิ่งที่คุณพูดออกมา และนั่นก็จะทำให้คุณดังใน TikTok ด้วยเช่นกัน สิ่งที่ครูบอกเนี่ยทั้ง 3 อย่างนะคะ มันคือการสร้าง personal brand เพราะว่าความดังเท่ากับตังจำไว้เลยนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณดัง ตังจะวิ่งเข้าหาคุณ คุณหน้าตาดี คุณมีคนดูเยอะ คุณหน้าตาแปลก มีคนติดตามเยอะ คุณมีความรู้ ความเชี่ยวชาญอะไรบางอย่าง แล้วมาสอนคน สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณดัง เมื่อคุณดัง โฆษณา รีวิว tie-in สินค้า หรือแม้กระทั่งคุณเปิดคอร์สอะไรต่างๆ ที่เป็นความรู้เนี่ย เงินมันวิ่งเข้าหาคุณแล้ว เพราะฉะนั้นอยากดังไวใน TikTok ลองดูสิคะว่าวันนี้คุณอยู่ในกลุ่มคนประเภทไหน แล้วใช้จุดเด่นของคุณเนี่ยแหละค่ะ มาสร้างความดังแล้วก็สร้างตังเข้ากระเป๋าให้ได้ค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ก็มากดติดตามกันได้ที่เพจ kruchulee นะคะ และถ้าคุณมีเพื่อนที่อยากจะดังไวในโลกออนไลน์อย่าลืมที่จะแชร์คลิปนี้ไปให้เขา และส่วนใครที่อยากจะดังไวและอยากให้ครูเนี่ยเป็นที่ปรึกษาอยากให้ครูเป็นคนไกด์คุณว่าจะทำยังไงให้ดังไวแบบเร็วที่สุดนะคะ ก็สามารถพิมพ์สนใจไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ครูจะให้ราคาพิเศษกับคุณ แล้วเราเจอกันค่ะ